ชีวิตของเราควรมีแผนสำรองหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่มีผิดและไม่มีถูกครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมีแผนสำรองก็ได้นะครับ พวกเขาคิดว่าเขาพุ่งความสนใจไปยังจุดนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับ ถ้าเกิดว่าแผนที่คุณสร้างไว้ซึ่งเป็นแผนหลักเนี่ยพุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการ แต่อีกกรณีหนึ่งครับ แผนสำรองเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่ง เพราะในเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จมีระบุไว้ว่า ถ้าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายแล้วนะครับ มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคต นั่นหมายความว่าให้เราคาดการณ์ซิว่าเราน่าจะเจอปัญหาอะไร อุปสรรคเรื่องอะไร ผู้คนหรือเปล่า เงิน หรือจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจหรือเปล่า ถ้าเรามีแผนสำรองในการรับมือนะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเจ็บน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือแผนสำรองไม่ได้แปลว่าคุณต้องไม่โฟกัสแผนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนหลัก แผนสำรอง เราก็ต้องโฟกัสเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแผนสำรองเนี่ยช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ที่เป็นฉุกเฉิน หรือปัญหาเร่งด่วนที่มันอาจจะเข้ามากับคุณเนี่ยในอนาคตได้ มันก็จะทำให้คุณรับมือได้ดีกว่าคนที่ไม่มีแผนเลยครับสำหรับโอป้านะครับมองว่าทั้งแผนหลักแล้วก็แผนสำรอง ใช้คู่กันแล้วก็โฟกัสทุกอย่างแบบ 100% จะดีที่สุดครับ แล้วใครล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับโอป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ